หนึ่งส่วนสิบมีศูนย์ หนึ่งตัวนะครับให้น้องจินตนาการว่ากระเด้งทศนิยมไปทางซ้ายมือหนึ่งครั้งนะครับค่อยๆถัดไปดังนั้นในกรณีนี้ข้อที่หนึ่ง หนึ่งส่วนสิบนะครับศูนย์ หนึ่งตัวพี่หมูจะกระเด้งทศนิยมไปอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเห็นไหมมาอยู่ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วด้านหน้าให้ใส่เลขศูนย์นะครับกลายเป็นว่าหนึ่งส่วนสิบคือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ อ่ามาดูที่เจ็ดส่วนร้อยบ้างนะครับเจ็ดส่วนร้อยคือศูนย์ สองตัวกระเด้งสองครั้งใช่ไหมครับกระเด้งมาคือตรงนี้นะครับแล้วกระเด้งต่ออีกนะครับให้น้องจินตนาการว่าส่วนที่อยู่ตรงกลางคือศูนย์แล้วทศนิยมอยู่ตรงไหนครับอ่ากระเด้งสองครั้งมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วด้านหน้าจุดทศนิยมน้องๆใส่ศูนย์โอเคไหมครับถ้าไม่มีตัวเลขให้ใส่ศูนย์นะกลายเป็น ศูนย์จุด ศูนย์เจ็ด นะครับอ่า ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ถ้าเป็นเก้าส่วนพันล่ะครับกระเด้งสามครั้งใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สาม ห้าทศนิยมนะครับระหว่างนั้นตรงนี้ใส่ศูนย์ใส่ศูนย์ทศนิยมมาอยู่ตรงนี้แล้วด้านหน้าทศนิยมเราก็ใส่ศูนย์นะครับจะได้เป็น ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ อ่าโอเคไหมน้องพอมองภาพออกแล้วใช่ไหมครับอ่าเรามาดูแถวที่สองครับแถวที่สองนั้นเป็นหลักสิบบ้างนะครับเห็นไหมครับว่าในแถวแรกพี่หมูให้เป็น หลักหน่วยหมดเลยนะครับอ่าลองมาดูที่หลักสิบบ้างนะครับเพื่อให้น้องๆเห็นภาพ
สามารถดูคลิปเต็มต่อได้ที่ช่อง TikTok FindUsTutor นะครับ